มันมีกระแสในอินเทอร์เน็ตนะครับบอกว่าเราแบบว่าระหองระแหงกันจนแบบว่าไม่อยากจะร่วมงานละครเรื่องนี้ด้วยกัน
โอ้ไม่น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็ยังคุยปกติก็ตลอด2 ปีก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ก็เข้าใจค่ะคือในเน็ตมันจะเขียนอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนคลับมาถามไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
มัน มีไหมค่ะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่เขาจะซุบซิบกัน <laughs> ซุบซิบกันมากกว่าคือเขาจะพยายามไม่ให้เรารู้นะคะเพราะว่ากลัวน้องไม่สบายใจบังเอิญว่าน้องรู้เอง
จริงก็ไม่ซีเรียสนะครับก็แต่เพราะว่าปกติเนี่ยอย่างบางทีเวลาร่วมงานอะไรก็ปกติ ก็ไม่มีอะไรครับก็ยัง มีอะไรก็คุยกันเหมือนเดิม
ใช่
ครับ
มีข่าวได้คุยกันไหมสองคนเฮ้ยข่าวนี้ออกมาได้ยังไงหรือว่าอะไร
ก็มีได้ปรึกษากันบ้างนิดหน่อยแต่ผมก็บอกพะแพงว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่ต้องซีเรียสครับเพราะว่าก็อย่างที่พะแพงบอกว่าจริงๆ
ใช่
หลายคนหลายความคิดครับบางทีเราจะมานั่ง ซีเรียสกับทุกๆความเห็นมันก็ไม่ได้ครับงั้นเราก็ตาย
ใช
ป่ระสาทกินครับ
ก็ยังยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังโอเคอยู่ตอนนี้
แล้วเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอด2 ปีนะคะมีอะไรคือปรึกษากันแต่ว่าช่วงนี้จะห่างกันเพราะว่าอย่างตี๋เองก็จะไปมีละครงานเขาอย่างแพงก็มีงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างคนก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
เราคิดว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันน่าจะมีสาเหตุจากตรงไหนทำไมมันถึงมีข่าวออกมาแบบนี้ได้
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ร่วมงานกันมั้งค่ะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลัวไหมคะว่าที่ผ่านมาจะกลายเป็นแบบรักโปรโมทหรือเปล่า
หนูว่ามันห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านพอออกจากบ้านมามันก็มีข่าวแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกชินแล้วว่า แล้วใครจะพูดยังไงก็ไม่เป็นไรแล้วก็อย่างน้อยถ้าทุกคนยังรักเอ็นดูแพงอาตี๋เหมือนเดิมมันก็ดีใจแล้วอะ
ยังไงคือคู่เราก็เชียร์ไม่ขึ้นใช่ไหม
<laughs> แล้วเป็นเพื่อนกันนั่นแหละดีแล้ว
เพื่อนกันครับเพื่อนกันครับ
ไม่ว่านานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมจากหัวใจ รักเธอ